สวัสดีมีเงินล้านกับผมผู้หมวดอูรู้ทางรวย ช่วยเตือนภัยครับพี่น้องครับ ระวัง กลโกงทางออนไลน์ จากมิจฉาชีพ บอกว่า คุณคือผู้โชคดี มีเงินเข้าบัญชี แล้วให้กดดู นี่ครับพี่น้องครับ เป็นกลโกง จากมิจฉาชีพมาทางออนไลน์ เจอกับผมมาแล้วครับ มามุกไหน โทรเข้าโรงพักเลยตอนนั้นผมนั่งเป็นพนักงานวิทยุ โทรบอกว่าเขาอยู่ที่ บ่อนหมาเก๊า เขาบอกนะมิจฉาชีพบอกนะ บอกว่าเขาอยู่ที่บ่อนหมาเก๊า จะเอาเงินออกมา บ้านเรา แต่เอาเงินสดออกมาไม่ได้ อยากจะโอนผ่านบัญชี มีใครมีเบอร์บัญชีไหม ขอเบอร์เลขบัญชีหน่อย เขาจะโอนตังให้เนื่องจากเขาทำ เขาเรียกว่าแจ็คพอตแตก แหมใจดีทำแจ็คพอตแตกก็เลยอยากจะแจกสตังค์ มามุกนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องคนบ้านเรา บางคนใจง่ายครับคนไทยใจง่าย โอ้ ซ้ำบอกเบอร์บัญชีไปสิเขาโอนตังให้บอกเอาก็น่าว่าสันเป็นไงครับ เรียบร้อยครับ เนาะ คนที่มีตังในบัญชีเสร็จหลอกบอกเบอร์บัญชีเขา เรียบร้อยครับ มันบอกให้กด พี่น้องหลายๆคน พี่ๆน้องๆคนไทยพวกเราหลายๆคนนะครับ บางคนใจง่ายบางคนรู้เท่าไม่ถึงการ หรือบางคนอยู่คนเดียว พออยู่คนเดียวเองครับ คนเดียวตังหาย สองคนเพื่อนตายสามคนก็กลับบ้านได้ <laughs> อันนี้เป็นสุภาษิตใหม่นะ อยู่คนเดียวตังหาย สองคนเพื่อนตายสามคนกลับบ้านได้ อยู่คนเดียวตังหายก็คือหมายความว่าเราไม่มีที่ปรึกษา วิธีแก้ พี่ๆน้องๆก็ หาที่ปรึกษาหาคนรู้จัก หาคนที่ไว้ใจได้ถามเขาก่อนครับ อย่าเพิ่งไปใจง่ายครับ มามุกอย่างผมเนี่ย นะ บอกว่ามีตังจะโอนให้ ไม่ใช่น้อยนะครับโอนเป็นล้านนะครับ อืมโอนให้เป็นล้านเลย แล้วบางคนเป็นครับเกิดความโลภ กลโกงของเขาก็คือหมายความว่าเอาผลประโยชน์ เอาผลประโยชน์มาให้เรา แต่จริงๆก็คือเขาเอาผลประโยชน์จากเราเลย เสนอให้เราก่อนเลย คนเราบางคนเกิดความโลภ ลืมนึกไปว่าเอ๊ะ อยู่ๆเขาจะมาให้เราฟรีๆเป็นไปไม่ได้ต้องคิดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับกลโกง ทางออนไลน์จากมิจฉาชีพ มันมีมาหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้น เขาอ้างว่า เขาทำแจ็คพอตแตก ที่บ่อน ที่มาเก๊า อยากจะเอาตังค์มาให้พวกเรา ขอเบอร์บัญชีหน่อย อย่านะครับ ถ้าพี่ให้เบอร์บัญชีไปเสร็จปั๊บเป็นไงครับเรียบร้อยครับเข้าเงื่อนไขเขา พอเขาเอาเงื่อนไขใส่ปั๊บเป็นไงฮะสตางค์โอนมาปั๊บพันกว่าบาทแต่พอพี่น้องจะกดคืนไปปั๊บเรียบร้อยครับมันดูดตังค์พี่น้องหมดเลย ด้วยความปรารถนาดีจากผม ผู้หมวดอู๋รู้ทางรวยช่วยเตือนภัย วันนี้หลายๆท่านเข้ามาจงโชคดีมีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย